สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับบ่าวญ้อนครพนมนะครับ มาอีกแล้วนะครับ ตลาดนัดโรงเกลือนะครับ วันนี้เจอกันยามเย็นนะครับ สงสัยจะมีกิจกรรมนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกันเลยนะครับ ไปเลยครับไปไหนเลยครับ ส่วนมากนะครับ ตลาดโรงเกลืออยู่ด้านในนะครับ ขายเสื้อผ้านะครับ แต่วันนี้นะครับ จะเป็นงานกิจกรรมนะครับ ครบรอบ สิบเอ็ด ปีนะครับ ตลาดนัดโรงเกลือนะครับ ช่วงเย็นๆนี้นะครับ จะมีศิลปินนะครับ โน่นนะครับ กิจกรรมจัดอยู่นะครับ จะมีศิลปินนักร้องนะครับ ตอนเย็นนี้นะครับ จะมานั่งจิบเบียร์นะครับ ยามเย็นนะครับ ประมาณเก้าอี้แถวนี้นะครับ โต๊ะแถวนี้แหละครับ นี่คือเวทีคอนเสิร์ตนะครับ ตัวนี้นะครับ ไปเลยครับ ไปเรื่อยๆครับ ปกติด้านในนี้นะครับ จะเป็นตลาดโบเวโรงเกลือนะครับ จะเป็นช่วงกลางวันนะครับ มาแล้วครับ จุดนี้จะจะเป็นเวทีคอนเสิร์ตนะครับนะครับ มาเลยครับ ตามมาเลยครับ คงอีกประมาณสักพักหนึ่งนะครับ ตอนเย็นนะครับ จะมีคอนเสิร์ตนะครับ วันนี้นะครับน่าจะเป็นศิลปิน คนนี้นะครับ ก้องห้วยไร่นี่นะครับ วันนี้นะครับ คนนี้นะครับน่าจะเป็นคนนี้แหละครับ นะครับ น่าจะเป็นคนนี้แหละครับครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เดินดูด้านในตลาดไปก่อนนะครับ อีกสักพักหนึ่งนะครับ เดินในเสื้อผ้าไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นด้านในตลาดเสื้อผ้านะครับ ดูไปก่อนนะครับ ปกติด้านในนะก็จะเป็นตอนกลางวันนะครับ ขายเสื้อผ้านะครับ ด้านโรงเกลือนะครับ ดูด้านในไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ ตอนเย็นนะครับ อยู่ข้างนอกนะครับ ตามมาเลยครับ ตอนนี้นะครับ ไปเดินเดินด้านนอกต่อเลยนะครับ ใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับ คอนเสิร์ตนะครับ อยู่กันด้านนอกเลยนะครับ ไปเลยครับ
เริ่มจากจุดนี้เลยนะคะ พาเดินชมตลาดรอบนอกไปก่อนนะคะ ส่วนมากก็เป็นพวกอาหารค่ะ มีลูกชิ้น มีกุ้งแช่น้ำปลา โดนัทญี่ปุ่น มีน้ำบลูเบอร์รี่ น้ำลำไยค่ะ น้ำเก๊กฮวย อันนี้หอยทอดทะเลค่ะ มีปลาหมึกย่าง อาหารเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ยำผลไม้รวม อันนี้ทะเลดองซีอิ๊วขาวค่ะ บาร์บีคิว อันนี้สุกี้โลค่ะ มีหมูทอด เออ มีข้าวจี่เมืองสกลด้วย ข้าวเหนียวปิ้ง น่าอร่อยจังเลยขายยังไงคะ ขายไม้เท่าไหร่คะ เอาสองไม้ค่ะ ข้าวจี่ก่อน ข้าวจี่เมืองสกล <laughs> ใกล้บ้านหนูเลยบ้านหนูอยู่นครพนม <laughs> เออ อ๋อค่ะค่ะ น่าอร่อยนะคะ อันนี้หมูปิ้ง หมูทอด มีขนมจีนน้ำยาด้วยค่ะ น่าอร่อยมากเลย มีไส้กรอกอีสานด้วยค่ะ น่าอร่อยจังเลย เดี๋ยวพาวกมาชมเวทีด้านหน้านะคะ ใกล้จะเริ่มงานแล้วค่ะ ก้องห้วยไร่ค่ะมาวันนี้ อาหารของกินเล่นเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ น่าอร่อยจังเลย มีเป็ดย่างค่ะ ขายเป็นตัวชุดละสองร้อยห้าสิบ อันนี้ปลาทับทิมย่างค่ะ
เดินชมไปเรื่อยๆเลยนะครับ อีกสักพักหนึ่งนะครับคอนเสิร์ตเริ่มจะเปิดแล้วนะครับ ด่านนี้นะครับตรงนี้มีคอนเสิร์ตนะครับ ไปเปิดแล้วนะครับ
ฟ้า ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่ว่าคันบอกเคยได้เป็นคนหักกันแต่ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานตอนหัวใจแลกกันปิดตำนานหาเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆกัน
จุดนี้นะครับบรรยากาศรอบนอกนะครับ ชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
ทีนี้จะพาไปเดินชมชิงช้าม้าหมุนนะคะ มีกิจกรรมชิงช้าม้าหมุนด้วยค่ะ ชมชมไปด้วยกันด้วยนะคะ จำหน่ายตั๋วก็คนละสี่สิบบาทเองค่ะ ไม่แพงถือว่าน่า น่าเล่นอยู่นะคะ อ๋อ มีสัตว์น่ารักด้วยค่ะ น้องกระต่าย อ๋อ มีให้ป้อนอาหารน้องกระต่ายด้วยค่ะ หนึ่งขวดยี่สิบบาท เอาเอาขวดยี่สิบเอาหนึ่งขวดค่ะ ป้อนน้องกระต่ายไหม โอ้ย เดี๋ยวนะ อ้าว ติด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  อ้าว ได้อาหารแล้วลูก อ้าว ได้อาหารแล้ว อ้าว ให้อาหาร ให้ช่วยไหม ให้ช่วยน้าไหม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมเอา กลัวเลยลูกกลัวเหรอ อ้าว กินทุกตัวใช่ไหมคะ อ้าว อ้าว ได้เลย <laughs> แล้ว น่ารักจังเลย อุ้มหน่อย อุ้มหน่อย จ้าเอ๋ เออน่ารักจังเลยบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายให้กล้องก่อนบ๊ายบายเนี่ยเนี่ยลูกนี่บ๊ายบายก่อนนะเร็ว <laughs> ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เดินชมไปเรื่อยๆนะคะ อ๋อ อันนี้เป็นตักปลาพาเพลินค่ะ ตักได้เท่าไหร่เอาไปเลย อันนี้เป็นม้าโยกนะคะ ตอนเด็กๆ น่าเล่นเหมือนกันค่ะ น่าสนุกมากเลย สวนสนุก อ๋อ อันนี้สวนสนุกฟิล์มน้องฟิล์ม คิดถึงสมัยตอนลูกยังเด็กๆค่ะ มาเล่นนี้ประจำเลย น่าสนุกมากเลยค่ะ ชมรอบๆแล้วก็จะออกคลิปแล้วค่ะ การเดินชมตลาดยามเย็นวันนี้ เสร็จสิ้นแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube บ่าวญ้อนครพนม ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังขาดผู้ติดตามอยู่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ